สวัสดีครับทุกท่านครับนี่เป็นภาพของไม้ดอกไม้ประดับนะครับ อยู่ข้างอาคารที่โรงเรียนมกุฎวิทยาคารนะครับ เราไปเห็น เราก็เลยอยากทำแบบนี้บ้างครับ ทุนน้อยแต่อยากทำครับ เราก็เลยลงมือทำเลยครับ กลับมาถึงโรงเรียน
เริ่มแล้วครับ โครงการเพาะชำไม้ดอกไม้ประดับของโรงเรียนบ้านโคกยางนะครับ วันนี้เรามา ขนวัสดุนะครับ มีผู้ใจบุญบริจาคให้นะครับสำหรับ แกลบดำนะครับ ก็ได้เด็กๆกับคุณครูมาช่วยกันนะครับ แกลบดำเนี่ยเป็นวัสดุเพาะปลูกที่ มีอยู่ในท้องถิ่นครับ แต่ก็เดี๋ยวนี้ซื้อขายกันค่อนข้างแพงนะครับ แล้วก็ จะหา บริจาคฟรีก็หายากนะครับ ถ้าไม่รู้จักกันก็ ลำบาก พอดีกับที่ตรงนี้เรามี วัสดุที่ เขาพอแบ่งได้นะครับ เราก็ให้เด็กๆกับคุณครูมาช่วยกัน ขนไปที่เรือนเพาะชำเรา แล้วก็จะได้ ประสานงานแล้วก็บูรณาการกับโครงการขยะรีไซเคิลนะครับ ในการนำ ถ้วยพลาสติกนะครับที่ใช้แล้วนะครับ มาเป็น วัสดุเพาะ มาเป็นภาชนะในการเพาะนะครับ เพราะว่า ไม้ดอกไม้ประดับถ้าเราไปซื้อก็หลายตังค์ และงบประมาณเราก็จำกัดนะครับ มันก็ใช้วิธีนี้นะครับ เด็กก็จะได้เรียนรู้เรื่องการขยายพันธุ์พืชด้วย
อู้ดีหลายหมดเลยนะ มันกวน
ก็จะมีหญ้าปนมาด้วยบ้างนะครับ ก็ธรรมดา แต่ตรงนี้เขาเอาไว้หลายเดือนแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆแซะเอาไปนะครับ ดีซะอีกนะครับที่ แกลบดำที่อยู่นานๆเนี่ยก็จะ ลดความร้อนนะครับ ไปในตัวอีกแล้วก็เป็นการ เสริมธาตุอาหาร จากการที่อยู่กับดินได้ด้วยนะครับ ธาตุอาหารพืช ก็นี่แหละครับ เดี๋ยวเด็กๆก็ เอากี่รอบอ่ะวัด
ผมว่ารอบเดียวก็พอครับ รอบเดียวน่าจะพออยู่ครับผม
ถ้าไม่พอค่อยมาใหม่เนาะ
ครับ
มาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็น่าจะ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อย ไปดูว่า จากนี้แล้วก็จะ ประเมินสถานการณ์ดูว่าจะต้องมาเอาอีกหรือเปล่านะครับก็เด็กๆล้างไม้ล้างมือกันเตรียม ขนวัสดุขึ้นรถนะครับ ก็ ถอยรถเข้ามาบรรทุก นะครับ
ยังใหญ่เลย
มีเจอเห็ดปวกด้วยครับเนี่ย
แม่นบอลปวกน้องแม่น
แถวที่เสียเขาเอาเชื้อมาเพาะนะไม่รู้ว่าเห็ดอะไรบ้าง นี่ฮะเห็ดปลวก อย่างเงี้ยเขาชอบเกษตร ถอยรถเข้ามาแล้วครับ
มีได้คู่อีกเลย
อ๋อ
เอามี
อ๋อมันยกยาก ไอ้รถ
ช่วยกันขนขึ้น
ไป
แม่กุญแจรถ เอาหลักไปจังไว้ เร็ว ลากไปไหมล่ะ ไปอีกได้ดูอ่ะ นี่จะขาดอีกตัวไปทำนี้ค่อยๆกันนี้ ลามมา
ในคนลง
ครับ เอาเนี่ยเอา
ช่วยยก นั่นนะ
แอปมึงลากมากูก็ นั่นนะค่อยๆค่อยๆ
ถ้ายกใช่ถูก
ได้ไหม นะ บอกว่า นั่นน่ะแอปจับไปเลยเขาแอป
แล้วลากมา
หนักกูหักเลย
ไปเลย
หนักกูเดี๋ยวกูใต้ดูว่า ยังหนักเลย อะไรจะได้ซิม
ไอ้ตัวอื่นเบาๆ ไอ้ตัวอื่นเบาๆตัวนี้
คือนี่วะ มาหนักเดี๋ยวเนาะ ปล่อย
เยี่ยหนักขึ้น
ไม่เชื่อเพื่อนปล่อยเลย ไปเลย
เปื่อนจริงผมเปื้อนหมดเลยครับ
นี่มันเป็นอะไรนี้ เดี๋ยวพี่อะไรมาก่อน จับอีก โอเค นี่เก็บมาขึ้น เก็บอุปกรณ์มา ครับ
เดี๋ยวละผมเปื้อนหมดเลย
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องปิดท้ายหรอก
มาท้ายอยู่เลย
โอเคเหลืออะไรไหมครับหมดแล้ว
มาถึงแล้วครับ เนี่ยครับมาลงแล้ว อยู่ใกล้ๆเรือนเพาะชำตรงนี้ครับ เป็นที่อนุบาลต้นไม้ ก็จะใช้ร่มไม้ชายคานะครับเป็นจุด สำหรับกรอกลงภาชนะ อาศัยร่มต้นมะม่วงนี่แหละครับ ให้เด็กๆเขาช่วยกันนะครับ
หลอมันเบี้ยวให้เฮ็ดหลอมันสูง
รถถลายนะครับเนื่องจาก ดินเป็นดินเหนียวด้วยนะครับเจอฝนก็จะลื่น
รถติดไป กูยังมาเข็นดีกว่าเยี่ยม
เอามาลงตรงใต้ร่มไม้นะครับ เพื่อให้สะดวก กับการกรอกลงภาชนะ กรอกเสร็จแล้วค่อยเอาไปลงที่เรือนเพาะชำอีกครั้งหนึ่งครับ
หนักนะ นับในรถดู ยังไงก็เตะเพื่อ เอาเสียแล้วเนาะ
เนี่ยครับ เริ่มกรอกใส่แก้วนะครับ แก้วก็เป็นแก้วรีไซเคิล ที่เด็กๆเขาใช้กันแล้ว ก็เอามาเพาะต้นไม้ นี่ก็บูรณาการทั้งเรื่องของ ขยะรีไซเคิล เศรษฐกิจพอเพียง
ใส่ให้มันเต็มหน่อย
อยู่ในนี้เลยนะครับ ก็คือการใช้ประโยชน์
ไม่ครับ
จากทรัพยากรที่มีอย่างคุ้มค่า นะครับ ส่วนเด็กๆที่ อยู่ในชั่วโมงที่ต้องลงมือทำก็มีชั่วโมงเกษตรบ้างพละบ้างนะครับ ลงมาช่วยกันทำ เราลดค่าใช้จ่ายในการไปซื้อสำเร็จจากร้านต้นไม้นะครับ ก็ต้นหนึ่งก็5-6 บาทเนาะ
ต้นละประมาณนั้นเลยครับ
อันนี้ได้คุณครูไกรสิทธิ์ชดาทองครับ เป็นผู้ควบคุมดูแลในช่วงนี้ ก็จะมีอาจารย์อีกหลายๆคนครับมาช่วยกัน